เช็คเช็คยามเย็นครับสอนอ
อยู่นี่ครับอยู่นี่ เขื่อนศรีนครินทร์ครับผมเขื่อนที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยโอ้โหบรรยากาศตอนนี้คือสุดยอดมาก คือแบบยามเย็นน่ะกำลังตะวันกำลังตกดินคือสวยมาก ด้านนี้นะครับเป็นภูเขา ให้ดูไอหมอกให้ดูไอหมอก โอ้โหสวยมาก ให้ดูรถของเราที่จอดคู่กันไปหน่อยอ่า นี่ครับ
เช็คเช็ค special ครับสอนอ
สวัสดีครับ
ทริปนี้เกิดอะไรขึ้นครับ
อ่าทริปนี้มือถือเจ๊งครับ
โอ้โหแล้วสอนอทำไมไม่เก็บล่ะครับ
เก็บแล้วครับ
โอ้โหจากทริปทริปนี้จากแค่หลักพันสอนอเหมือนว่าจะเป็นหลักหมื่นเลยนะครับ
เอ่อถ้าซ่อมก็อาจจะหลักพันครับแต่ผมดูทรงแล้วว่าผมอาจจะต้อง ซ่อมครับ
โอเคครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้สอนอนะครับผ่านวิกฤตนี้ไปให้ได้นะครับ ครับผมเช็คไบค์เช็คไบค์ครับพี่นายวันนี้ไปไหนครับ
สวัสดีครับผม วันนี้เหรอครับเดี๋ยวเราก็จะมุ่งหน้าไปการตอนนี้เราแวะพักกินกาแฟคนละแก้วก่อนนะฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่ปั๊มปตทนครชัยศรีนะครับออกจากเส้นบรมมานะฮะ
ครับวันนี้ วันนี้มากี่คันครับพี่นาย
วันนี้มาทั้งหมดห้าคันครับผม
โอเคครับก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันปั๊มถัดไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะไปที่ไหนกันบ้างนะครับ อยู่ไหนครับพี่นายตอนนี้
ตอนนี้อยู่ปตทบ้านโป่งครับแวะดื่มกาแฟสักแก้วหนึ่งนะฮะ
ครับผม
ก่อนที่จะเดินทางไปต่ออีกประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบห้ากิโลนะครับ
ครับ โอเคครับก็เดี๋ยวเดินทางกันต่อนะครับวันนี้แวะทานกาแฟกันก่อนนะครับหนึ่งแก้ว ไปกันต่อครับ ได้อะไรบ้างครับพี่นาย
อ่าตอนนี้เราก็ได้พวกแบบนักเก็ตเฟรนช์ฟรายไส้กรอกแดงนะฮะ
แบรนด์อะไรอ่านสิ
ไส้กรอกไก่ตาแหลมทอง
ต้องแหลมทองเท่านั้น
ยี่ห้อนี้ตามร้านลูกชิ้นคือคุณกินทุกวันผมบอกเลย
อ่า
และผมก็ยังกินอยู่
ไป ไปตำกันได้นะครับที่แมคโคร
ไปตามกันได้สปอนต้องเข้า
โอเคครับ สวัสดีครับพี่นาย
สวัสดีครับผม
สิบเอ็ดโมงสี่สิบตอนนี้อยู่ไหนครับ
อ่าตอนนี้น่าจะอยู่แถวเอราวัณครับผมเมืองกาญเข้าเมืองกาญแล้ว
ก็ จะเข้าแพขนานยนต์แล้วเนาะ
ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว
ใกล้แล้วครับอีกประมาณสามสิบโลครับเดี๋ยวถึงที่หมายนะครับเดี๋ยว
น่าจะประมาณนั้น
อีกสามสิบโลนะครับเดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันที่แพขนานยนต์นะครับว่าจะสวยยังไงเนาะพี่นาย
ใช่ครับเดี๋ยวพบกันตอนนี้ขอพักแป๊บนึง
ครับผมตอนนี้ก็ พักแป๊บหนึ่งครับโอเคครับ มาถึงแล้วครับตอนนี้เวลาเที่ยงเกือบเที่ยงครึ่งแล้วครับ ครับ ถึงแล้วนะครับสมาชิกนะครับเตรียมลงแพขนานยนต์นะครับ ข้ามไปอีกฝั่งนะครับ โอเคนะครับ สมาชิกของเรา มาถึงครบเรียบร้อยนะครับ อ่าเดี๋ยวเตรียมลงแพกันแล้วครับเจอกันครับ อ้าวเช็คครับพี่นาย
สวัสดีครับ เอ้ยตอนนี้เราก็ถึงอยู่บนแพขนานยนต์แล้วนะครับ กลางเขื่อนศรีนครินทร์นะครับโหบรรยากาศวันนี้คือไม่มีคำว่าร้อนนะครับ ดูท้องฟ้าดูท้องฟ้าไม่มีแดดเลย
อ่า หลักล้านนะครับตอนนี้
โหวิวหลักล้านมากเลยครับค่าแพเท่าไหร่ครับ
น่าจะประมาณหลักสิบครับ
โอ้โหวิวแบบเกินอ่ะ เกินอ่ะ
ครับผมอ่าให้ดูวิวครับ อ่านี่ก็ได้นำรถขึ้นมาแล้วนะครับก็เดี๋ยวเจอกันที่ฝั่งอีกทีครับผม ยังไงครับพี่นาย
โอ้ตอนนี้ก็ฝนตกนะครับ บรรยากาศก็โอ้โห คือความสดชื่นเพิ่มเป็นร้อยเท่า
ตอนนี้นั่งไปไหนครับ
คือตอนนี้เรากำลังนั่งแพไปเข้าที่พักนะครับ กลางน้ำ
อ่าเป็นไงบ้างครับพี่ไบร์ท
ยอด
ดีนะครับอ่าดูบรรยากาศครับ สวยมากครับฝนตกหมอก สุดยอดครับโอเคครับเดี๋ยวเจอที่ที่พักครับผม ครับถึงแพแล้วครับเป็นไงครับพี่ไบร์ทแพ
ยอดครับบรรยากาศดีมาก พร้อมจะกระโดดน้ำแล้ว
ครับ ตอนนี้พี่เขาก็ได้มาส่งพวกเราเรียบร้อยนะครับตอนนี้กำลังเปลี่ยนเสื้อผ้านะครับก็เตรียมจะทำของกินครับหลังจากเดินทางจากกรุงเทพนะครับมาตั้งแต่เจ็ดโมงเช้านะครับยังไม่ได้ทานอะไรกันเลยครับอ่าให้ชมบรรยากาศคร่าวๆนะครับ
ตามมา
อ่า ครับสน ทำอะไรครับ
ตอนนี้ก็นั่งรอเล่นน้ำนะฮะสักครู่หนึ่งนะฮะเดี๋ยวขออัพยากัน
ครับผมตอนนี้ก็เล่นน้ำอยู่แล้วครับ ครับบรรยากาศดีมากครับผม
A few moments later.
เช็คเช็คครับสอนอทานอะไรหรือยังครับ
เรียบร้อยแล้วครับ เมื่อกี้นักเก็ตหมดไปหนึ่งชุด
เล่น
ถือว่าอิ่มอร่อยครบ
เล่นน้ำเป็นไงบ้างครับ
โอ้โหสุดยอดครับ นึกว่าเล่นในบ่อปลาบึก
อือหือ
อ้าว
เช็คเช็คครับสอนอ
สวัสดีครับ
ทานอะไรครับ
อ่าเฟรนช์ฟรายครับผม ค่อยๆชิมค่อยๆกินกันไปนะครับผมกับบรรยากาศเพลินๆนะฮะ
โอเคครับสอนอทานให้อร่อยนะครับ
สวยๆงามๆขอบคุณมากครับผม น้ำจิ้มสุกี้ตาอะไรนะ จีป้าภัย
ทานใน
เออประภาสี
ทานในลุคไหนครับ
อะไรนะฮะ
ทานในลุคไหนครับสอนอ
เซเลบเมืองทองครับผม
โอเคครับ เช็คเช็คครับพี่นาย
อ๋อครับผม
ตอนนี้อยู่ไหนแล้วครับ
ตอนนี้เหรอครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ Hometown River View นะฮะ ก็คือเป็นแพกลางน้ำนะครับ ที่ตั้งอยู่ ในเขื่อนที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ ก็คือเขื่อนศรีนครินทร์นะครับ เดี๋ยวพาไปดูกันเลยว่าที่นี่เป็นยังไงบ้าง คือขออนุญาตรีวิวให้เขานิดนึงนะฮะ
ครับผมไปกันเลยครับ
เอาเริ่มที่ไหนก่อนดีครับผม
เข้าโซนห้องพักก็ได้ครับพี่นาย
เอาเป็นโซนห้องพักนะ แต่ว่าอาจจะรกนิดนึงนะ เพราะว่าจริงๆเราก็มาถึงสักพักนึงแล้ว เราก็ก็ของเรียบร้อยแล้วนะครับผม เขื่อนนี้ก็จะอยู่ได้ประมาณแปดคน แปดคนเป็นหลักนะครับผมอาจจะเสริมได้นิดหน่อยนะฮะรับน้ำหนักได้ประมาณแปดคน นะครับห้องพักตรงนี้เราเอามาเป็นพัดลมนะครับคือจริงๆมันแทบจะไม่ต้องใช้เลยคือมันเย็นมากอากาศตอนเนี้ยคือผมใส่แขนยาวเลยอ่ะคือแบบอากาศดีมาก นี่เรามาดูห้องพักกันนะครับผม ชัดไหมชัดไหม นี่นี่เห็นไหมครับเป็นที่นอนอย่างดีเลยนะปูผ้าคือกลิ่นแบบเหมือนโรงแรมเลยติดระดับเลยอ่ะ อ่าเขาดูแลทำความสะอาดดีมากนะครับ
ครับพาดูสู่โซนครัวหน่อยครับพี่นาย
โซนครัวนี่ก็จะเป็นแบบว่าอ่าเขามีระบบกรองน้ำนะครับอย่างดีคือน้ำเนี่ยเอามาจากนี่แหละก็คือเมื่อกี้ผมลองใช้แล้วคือมันเหมือนแบบ ใช้น้ำประปาเลยที่อยู่เราอยู่กรุงเทพเลยแต่ว่าก็คือความสะอาดความอนามัยเขาที่หนึ่งเลย นะแล้วก็ดูโซนครัวเขามีให้ครบทุกอย่างครับไม่ว่าจะฟืนจะแก๊สคุณจะทำอะไรประกอบอาหารได้เต็มที่ นะฮะจะตำส้มตำจะตำน้ำจิ้มอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะ
ห้องน้ำก็สะอาดเนาะครับพี่นายก็
ใช่ครับ นี่ฮะ คือเขาใส่ใจทุกรายละเอียดจริงๆครับที่เนี่ย ไฟตรงนี้ก็คือเป็นไฟสีเหลืองแบบกันแมลงเลยนะแล้วก็เราอาบน้ำคือ
อ๋อ ไฟสวยงามมากครับนี่ครับ
ถ้าใครชอบแบบแบบมอบบิวหน่อยก็เปิดม่านอาบน้ำได้นะฮะ โอเค
อ่าโอเคครับเดี๋ยว เราไปดูบรรยากาศนะครับว่าคืนนี้จะมีการปาร์ตี้กันยังไงนะครับเบาๆเนาะครับคืนนี้
อ่า
ไว้เจอกันครับ เช็คเช็คครับสอนอ
สวัสดีครับผม
เป็นไงครับหมูกระทะอร่อยไหมครับ
อร่อยครับเรากินพร้อมหน้าพร้อมตาความอบอุ่นกับพี่น้องนะฮะแล้วก็เพื่อนฝูงนะครับผม คือมื้อนี้เป็นมื้อที่ถือว่าพิเศษสำหรับเรานะครับผม ท่ามกลางบรรยากาศที่ดีนะครับผมติดอย่างเดียวเลยถ้าไม่มีแมลงเนี่ยเราจะมีความสุขมากนะฮะ
อ่าเดี๋ยวทานเสร็จทำอะไรต่อครับสอนอ
อ่าก็คิดว่าจะพักผ่อนตามอัธยาศัยสักครู่นะครับผมแล้วเดี๋ยวอาจจะรอดูว่าจะมีกิจกรรมอะไรต่อไปนะฮะ
ก็รอติดตามชมนะครับ
ใช่ครับผม
เช็คเช็คครับสอนอ
อ้าวสวัสดีครับ ตอนนี้เราก็ออกจากบ้านแล้วนะครับก็รู้สึกใจหายนะฮะที่เราจะต้องออกจากสถานที่ที่แบบว่า สดชื่นสดใสพาให้ชีวิตรื่นเริงนะฮะ
อ่าอันนี้
โบกมือบ๊ายบายกันหน่อยครับผม
ครับ
ไว้เจอกันใหม่ครับ Hometown River View เดี๋ยวที่ต่อไปนะครับคอยรับชมว่าเราจะไปไหนต่อนะครับอีกหนึ่งคืนนะครับผม
เช็คเช็คครับสอนอ
สวัสดีครับเช็คเช็ค ตอนนี้ก็เตรียมตัวกำลังจะลงแพขนานยนต์นะฮะ เดี๋ยว ระยะทางอีกประมาณสามสิบห้ากิโลถึงสี่สิบกิโลนะครับเดี๋ยวเราจะไปต่ออีกที่พักหนึ่งนะครับ อ่าขอบอ่างคาเฟ่นะฮะ
เช็คเช็คครับพี่นาย
สวัสดีครับผม
ตอนนี้อยู่ไหนครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ขอบอ่างนะฮะ คาเฟ่เป็นที่พักนะครับ วิวภูเขาของเมืองกาญจนบุรีนะครับผม ด้านหน้าของเราก็จะเป็นเขื่อนศรีนครินทร์
โอเคครับ
นะฮะ เดี๋ยวช่วงเย็นๆเราอาจจะไปเที่ยวไปดูวิวแถวนั้นนะฮะ
เดี๋ยวให้ นี่ครับให้ดูวิวนะครับ ครับ สวยงามมากนะครับ เพิ่งเดินทางมาถึงกันสักพักหนึ่งแล้วครับ โอเคครับ เช็คเช็คยามเย็นครับสอนอ
อยู่นี่ครับอยู่นี่ เขื่อนศรีนครินทร์ครับผมเขื่อนที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยโอ้โหบรรยากาศตอนนี้คือสุดยอดมาก คือแบบยามเย็นน่ะกำลังตะวันกำลังจะตกดินคือสวยมาก ด้านนี้นะครับเป็นภูเขา ให้ดูไอหมอกให้ดูไอหมอก โอ้โหสวยมาก ให้ดูรถของเราที่จอดคู่กันไปหน่อยอ่า นี่นะครับ ใครสนใจจะออกทริปก็ที่นี่เป็นที่แนะนำที่หนึ่งนะครับผม เดี๋ยวไปดูกิจกรรมยามเย็นกันต่อครับ ไม่เสียไม่เสีย
เช็คครับพี่นาย เอ้าพี่นายอาบน้ำมาแล้วครับ
โอ้เที่ยวหน้าฝนมันก็ต้องเปียกเป็นธรรมดาครับเรื่องปกติครับน้องๆตอนนี้อะครับตอนนี้ก็อยู่ปั๊มปตทนะฮะแห่งหนึ่งในกาญจนบุรีนะครับเลยเอราวัณมานิดนึง
โอ้โห ตอนนี้อยู่ไหนแล้วครับพี่นาย ยังเดินทางกันได้ไม่ไกลเลยนะครับ
ครับไม่น่าจะเกินยี่สิบโล
อ่า
ตอนนี้ก็ชุ่มนะฮะเราก็ต้องจอดพักแป๊บหนึ่งนะฮะ
โอเคครับ แต่เราสายลุยอยู่แล้ว
สายลุยไม่คุยให้เสียเวลาครับ
อ่า อยู่ใต้ฟ้าอย่ากลัวฝนนะพี่นาย
ก็ รอให้มันหยุดก่อนก็ได้ครับ
<laughs> โอเคครับ เช็คมื้อเที่ยงครับสอนอ
เอ่อร้านเช็คครับผม
ทานอะไรอยู่ครับ
อ่า ตอนนี้กำลังรับประทานอาหารนะฮะที่ตัวเมืองกาญจนบุรีนะครับผมก็เป็นอาหารประเภทแบบ เอ่อพวกส้มตำไก่ย่างอะไรอย่างนี้นะฮะ
ครับผม เป็นไงบ้างครับ ระหว่างทาง
ก็สดชื่นไปตามๆกันนะครับฝนตกตลอดทางคือไม่มีร้อนนะครับทริปนี้ ตอนนี้กินข้าวก็ได้ฟีลเหมือนเล่นน้ำเล่นน้ำแล้วมากินข้าวต่ออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อ่าครับ โอเคครับ ขออนุญาตทานข้าวก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันต่อนะครับ อีกร้อยกว่าโลครับผม
อ้าว
เช็คยามเย็นครับพี่นาย
อ้าวยามเย็นดีครับโอ้ถึงอย่างปลอดภัยโดยสวัสดิภาพนะฮะ อาจจะเปียกนิดๆหน่อยๆนะครับแค่พอหมาด
อ้าวโห ฝนตกตั้งแต่แถวไหนพี่นาย
ๆเอ่อตั้งแต่ออกอะครับ คือไม่มีคำว่าหยุด คือผมนึกว่าผมขี่เจ็ตสกี
โอเคครับ ก็ถึงโดยสวัสดิภาพ
อ่าใช่ครับ
ก็ขอปิดทริปนี้ไว้โดยเท่านี้นะครับ ก็เดี๋ยวติดตามทริปต่อไปนะครับ ว่าจะไปไหนนะครับ
ขอบคุณสปอนเซอร์การเดินทางน้ำมันแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้านะครับที่พาเรามาถึงฝั่ง
โอเคครับ บ๊ายบายครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ